สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูชุดารัตน์ พาราหรือว่าครูอ้อนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การเขียนทศนิยมในรูปกระจายนะคะ ซึ่งเป็นอีกเรื่องเลยที่ง่ายมากๆนะคะ จะง่ายขนาดไหนนั้นไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว จะต้องสามารถเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปกระจายได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมก่อน เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย คุณครูอ้อเคยสอนไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ หลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ อันนี้เราอิงจากตำแหน่งหลังจุดทศนิยม โดยนะคะ ตัวแรกนะคะ เราเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 จะอยู่ในหลักส่วน 10 ซึ่งหลักส่วน 10 นะคะ ค่าประจำหลักของเขาก็คือเศษ1ส่วน10 หรือ 0.1 นะคะ ถัดมาทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 จะอยู่ในหลักส่วน100 หลักส่วน100จะมีค่าประจำหลักเป็น เท่าไหร่เอ่ย จำได้ไหม นะคะ จะมีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วน100 หรือ 0.01 นั่นเอง ถัดมาทศนิยมตำแหน่งที่ 3 อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ มีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วน 1,000 หรือ 0.01 นั่นเอง ซึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นเศษส่วนเนี่ยนะคะ ถ้าเศษส่วนตัวส่วนยิ่งมาก จะมีค่าประจำหลักน้อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันถูกแบ่ง เป็นหลายหลายส่วนกว่านั่นเอง ส่วนถ้าเป็นทศนิยมเหล่านี้นะคะ ตัวที่อยู่ไกลจากจุดมาก ตัวที่อยู่ไกลจากจุดทศนิยมมาก ยิ่งจะมีค่าน้อยค่ะ และก็อีกอย่างค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ทางซ้ายนะคะ จะเป็น 10 เท่าของค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ติดกันทางขวามือเสมอ อันนี้นะคะเป็นการทบทวนในคลิปที่แล้ว ทีนี้เรามาเรียนกันเลยนะคะในเรื่องการเขียนทศนิยมในรูปกระจาย แล้วรูปกระจายคืออะไรล่ะ คุ้นๆไหมคะ ที่จริงเด็กๆได้เรียนรูปกระจายไปแล้วนะคะ ในเรื่องของรูปกระจายของจำนวนนับ อันนี้จะเพิ่มมาเป็น จุดทศนิยมเฉยๆ ซึ่งง่ายเหมือนกันเลยนะคะ มันคือการเขียนในรูปการบวกของค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของทศนิยมนั้น เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จำนวนนี้อ่านว่า 695.702 นะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเลขโดดแต่ละตัวเนี่ยนะคะ อยู่ในหลักใดแล้วมีค่าเท่าใด เราก็สามารถนำค่าของเลขโดดนั้นมาเขียนในรูปการบวกกันได้เลยนะคะ โดยเรียงจากหลักที่มีค่ามากไปหาหลักที่มีค่าน้อย มาดูจำนวนนี้ เราจะเขียนในรูปกระจายได้อย่างไร โดยนะคะ ขั้นตอนแรกคุณครูจะพาเขียนในรูปของ ที่เป็นเศษส่วนก่อน ซึ่งนะคะจะได้ว่า 600 บวก 90 บวก 5 บวก เศษ 7 ส่วน 10 นะคะ แล้วก็บวกเศษ 2 ส่วน 1,000 0 หายไปไหนล่ะ 0 นะคะ เด็กๆสามารถเขียนข้ามได้เลย ไม่ต้องเอามาเขียนในรูปการบวกนะคะ เราจะเข้าใจตรงกันว่า ถ้ามันมีค่าเป็น 0 ในหลักนั้นเนี่ย เด็กๆสามารถข้ามได้เลย ทีนี้ มาดู ถ้าเราสามารถเขียนเป็นทศนิยมล่ะ จะได้อย่างไรนะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้ ค่าของหลักร้อยถึงหลักหน่วยเนี่ยจะเหมือนกันเป๊ะเลย คือ 600 บวก 90 บวก 5 ถัดมาบวกด้วย 0.7 นะคะ ข้ามเลข 0 ไป เสร็จแล้วก็บวกด้วย 0.002 ค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ พิจารณา 81.239 เราจะมาดู ค่าของเขาก่อนนะคะ ค่านี้ ที่ได้มาจาก เลขโดดในหลักนั้นๆ คูณกับค่าประจำหลักนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะนำมาเขียนในรูปกระจาย ซึ่งก็คือการบวกกันนั่นเอง โดยเริ่มจากนะคะ เขียนเป็นเศษส่วนก่อนเช่นเดิม เราก็จะเริ่มจากที่มีค่ามากก่อนเลยนะคะ จะได้เป็น 80 บวก 1 บวก เศษ2ส่วน10 บวกเศษ3ส่วน100 และสุดท้ายบวกด้วยเศษ9ส่วน 1,000 นะคะ สังเกตค่ะ ถ้าไม่มีเลข0ในจำนวนนั้นๆนะคะ จะเรียงตามดังนี้คือส่วน10 ส่วนร้อยแล้วก็ส่วนพัน ทีนี้มาดูถ้าเขียนในรูปกระจายที่เป็นทศนิยมล่ะคะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย เช่นเดิมตรงนี้ 80 บวก 1 บวก 0.2 บวก 0.03 และก็บวกด้วย 0.009 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ยนะคะ ครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอน เรื่องนี้ง่ายนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาลองฝึกทำกันเลยดีกว่า เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อแรกกันเลย 532.809 นะคะ หาตัวเลขมาเติมซิว่าจะเอาเลขอะไรมาเติมถึงจะได้ถูกต้องตามรูปแบบการกระจายนี้ เด็กๆคิดสิคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ สังเกตเห็นว่าตัวแรกเขาให้มาแล้ว 500 ตัวนี้ได้มาจากเลข 5 อยู่ในหลักร้อย จึงมีค่า 500 นะคะ ถัดมาตรงนี้จะเติมอะไร ก็คือเลข 3 เขาอยู่ในหลัก 10 จึงมีค่าเป็น 30 นะคะ แล้วก็บวกด้วยเลข 2 ในหลักหน่วย ทีนี้มาดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมกันนะคะ ให้เด็กๆจำไว้ว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ส่วน 10 นะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 จะส่วน 100 ทศนิยมตำแหน่งที่ 3 จะส่วน 1,000 นะคะ ก็จะง่ายในการนำมาเติม เรามาดูต่อไปคืออะไรเอ่ยส่วนด้วย 10 แสดงว่าเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 คือเลข 8 นั่นเองนะคะ ถัดมาเลข 0 ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องนำมาเขียน จึงทำให้หลักส่วนร้อยตรงนี้หายไปนะคะ แล้วก็มาต่อที่หลักส่วนพัน หลักส่วนพันคือทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ซึ่งก็คือเลข 9 นั่นเอง มาดูข้อถัดไปกันเลย ข้อนี้นะคะ 6,005.048 ค่ะ เด็กๆไปลองทำกันเลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ครูคิดว่านักเรียนจะต้องทำได้ทุกคนแน่นอน ดูเฉลยกันเลยนะคะ เลข 5 ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าก่อนอื่นเลยเขาให้ 6,000 มาแล้ว ซึ่งมันก็คือเลข 6 ในหลักพัน ถัดมาเป็นเลข 00 เราจึงข้ามไปมาเป็นเลข 5 ในหลักหน่วยคือตัวนี้ เสร็จแล้วนะคะ ดูตัวเลขหลังจุดทศนิยม เลข 0 ตรงนี้นะคะ อยู่ในหลักส่วน 10 เราตัดทิ้งจึงไม่มีหลักส่วน 10 แล้วก็จะเป็นเลข 4 เลข 4 อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ ก็จะนำมาเติมเป็นเศษ 4 ส่วน 100 บวกด้วย เลขอะไรเอ่ยจะส่วน 1,000 มันจะอยู่ในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งอยู่ในหลักส่วนพัน คือเลข 8 นั่นเองนะคะ ก็จะบวกด้วยเศษ 8 ส่วน 1,000 นะคะ ก็จะได้จำนวนนี้ให้เขียนอยู่ในรูปกระจายได้อย่างถูกต้องค่ะ เรามาลองทำดูอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นการเขียนในรูปกระจาย ซึ่งหน้านี้คุณครูจะให้เขียนในรูปกระจายของทศนิยมค่ะ มาดูข้อแรกเลย 250.824 นะคะ จะเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรเอ่ย ให้เวลาเด็กๆสัก 20 วินาทีค่ะ เริ่มเขียนเลย อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นเลข 0 เนี่ย ไม่ว่าอยู่หลักไหนก็ตามสามารถข้ามได้เลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มเขียนตัวเลขหน้าจุดก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเขียนค่าของตัวเลขหลังจุดค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะทำได้แล้วนะคะ มาดูเฉลยกันเลยดีกว่า คำตอบคือ 200 บวก 50 บวก 0.8 บวก 0.02 และบวก 0.004 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายๆเลย 200 นะคะ ก็มาจากเลข 2 ในหลักร้อย 50 ตัวนี้มาจากเลข 5 ในหลัก 10 เราข้ามเลข 0 ไป เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวเลขหลังจุดทศนิยม 8 อยู่ในหลักส่วน 10 จึงมีค่า 0.8 2 อยู่ในหลักส่วนร้อยจึงมีค่า 0.072 4 อยู่ในหลักส่วนพันจึงมีค่า 0.004 ค่ะ ข้อแรกใครถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ มาดูข้อถัดไปกัน 0.072 ค่ะ จะเขียนในรูปกระจายได้อย่างไร ข้อนี้นะคะ เขียนได้สั้นมาก ให้เวลาสัก 10 วินาทีก็พอ เริ่มเลยค่ะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าตัวเลขหน้าจุดทศนิยมเป็นเลข 0 เราจึงไม่เขียนข้ามไปเลย ตำแหน่งที่ 1 ก็เป็นเลข 0 ไม่เขียนนะคะ เราจะมาเขียนทศนิยมตำแหน่งที่ 2 กันเลย เลข 7 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน 100 นะคะ อยู่ในหลักส่วนร้อย เขาจึงมีค่า 0.07 และก็เลข 2 ตัวสุดท้ายนี้นะคะ อยู่ในหลักส่วนพันจึงมีค่า 0.002 ค่ะ ข้อที่ 3 เลยนะคะ ตะกี้คุณครูกดเพลินไปหน่อย เริ่มข้อที่ 3 กันเลย ทำมาหลายข้อแล้วคุณครูหวังว่าข้อนี้เด็กๆจะทำถูกทุกคนเลยนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ จะได้เป็น 50 บวก 0.08 บวก 0.009 50 นี้ก็ได้มาจากเลข 5 อยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่า 50 เราข้ามเลข 0 2 ตัวนี้มาถึงเลข 8 เลข 8 อยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่า 0.08 และสุดท้ายค่ะ เป็นเลข 9 อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่า 0.009 นะคะ มาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้กันค่ะ การเขียนทศนิยมในรูปกระจายนะคะ เป็นการเขียนในรูปการบวกของค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของทศนิยมนั้นนะคะ ซึ่งค่าของเลขโดดในหลักต่างๆเนี่ยได้มาจากไหน ก็ได้มาจากเลขโดดในหลักนั้น คูณกับค่าประจำหลักของมันนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายเลยเนอะ ใครอยากเก่งนะคะ ก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ดังนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนของคุณครูเก่ง คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนไปทำกัน คือแบบฝึกหัด 7.8 นะคะ เช่นเดิมเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะ ซึ่งนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยข้อไหนสามารถสอบถามคุณครูได้เลยทางไลน์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ